เอาเร็วนวดเร็วถึงจะพูดหลับตาพูด
ว่าพี่ขายขายหนูจะนวด
นวดแบบผ่อนคลายผ่อนคลาย
นวดไม่เป็นอ่ะ
อย่างนั้นแหละช้าๆเออ กลุ่มปิดสองเก้าเก้านะคะทุกคนค่ะกลุ่มปิดเลยนะคะซึ่งใครที่ไม่ได้ซื้อกลุ่มปิดเนี่ยแล้วไปดูรอดูในแกนทีวีเนี่ยมันจะแบบว่า ดูไม่รู้เรื่องนะคะเพราะว่าในกลุ่มปิดจะเดินรอบชุดว่ายน้ำนะคะแล้วก็ชุดราตรีแต่ว่าถ้าแบบว่าใครที่ไปดูในแกนทีวีเลยก็คือจะเป็นการแบบประกาศผลแล้วคนก็จะงงนะคะเอาหยุดทำไมอ่ะกิน
บีบปุ๊บก็จีบแขน
เอาเหรอ
ชาตื่นยัง ตื่นแล้วถ้าตื่นพูดไม่ตื่นพูดไม่ได้ก็อยากจะละเมออยู่
ละเมอ เข้าหน้าสิบโมงสแน็คมาเท่าไหร่
อ่ะสิบโมงครึ่ง
สิบโมงครึ่งฉันโทรหาเธออยู่
<laughs> คุยเวลากันผิดตอนแรกนึกว่าต้องมาเที่ยง
แล้วนี่ก็แบบว่าอ้าวต้องมาเที่ยงเหรอโอเค อยากกลับไปนอนมาก เปิดร้านนวดใช่น้องนวดดีนะโดนจุดด้วย สองเก้าเก้าพิมพ์มาเยอะๆเลยสามพันคนใครที่ยังไม่ซื้อพิมพ์มาเลยมาดูหนูเล่นละครเวที ดูสแน็คเล่นละครเวที
เดี๋ยวสักพักจะพาไปดู ไม่ต้องกินข้าว เดี๋ยวสักพักจะพาไปดูบรรยากาศการซ้อม มาดีมาดี
นอนน้อยใช่พักผ่อนน้อย
<laughs>
เกิดการฆาตกรรมเกิดขึ้น
ตาย
กำลังงงว่าใส่เสื้อผิดด้านหรือว่ามันเป็นคออย่างนี้เพราะคอมันเล็กมากแต่เสื้อมันใหญ่
มันเป็นคอแบบนี้
อันนี้มันอยู่ข้างหน้าถูกแล้วเนาะ
ถูกแล้วเสื้ออะไรเนี่ย
ไม่รู้อะแฟนคลับน่าจะซื้อให้
สวยดีว่ะ ผ้าดีนะเนี่ย